สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมครับในช่วงของ Blues Today กับการสรุปข่าวของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ โดยผมปาล์มสามบาทห้าบาท ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับ แน่นอนฮะ เราก็คงจะมาพูดถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมครับที่เชลซีครับแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในรอบรองชนะเลิศของ fa cup นะฮะรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยฮะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดา แล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม แฟนเพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทาง New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ครับ Hybrid Empower Your Journey ครับ ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและก็ท้าทายครับ ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง เก้าสิบเก้า เดือน โปรโมชั่นนี้นะครับ จะหมดเขตในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้แล้วนะฮะ ใครสนใจรถยนต์ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ที่เป็นไฮบริดแบบนี้ครับ ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับไปว่ากันถึงรายละเอียดของเกมก่อนนะครับ ก็แมนซิตี้ชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ได้ประตูชัยจากแบร์นาโดซิลวา นาที แปดสิบสี่ ครับ มาได้ท้ายเกมแล้ว เชลซีเนี่ยจัดทัพโดยที่ประตูเป็นยอเยเปโตรวิชครับ ขวามาโลกุสโต ซ้ายมาร์คุคุเรยา เซนเตอร์เป็นเทรโวชาโลบาครับ เล่นกับเตียโกซิลวา กลางก็เอนโซเฟอร์นันเดสนะฮะ เล่นกับมอยเซสไกเซโด แนวรุกครับ มีโนนี่มาดูเอเก้นะครับ โคพาเมอร์ แล้วก็คอนอร์ กัลลาเกอร์ ยืนทางซ้ายนะครับ หน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสัน สำรองก็มีเปลี่ยนดิซาซี่ เปลี่ยนมูดริก เปลี่ยนเบนชิเวล เปลี่ยนสเตอร์ลิงลงมานะ แต่สุดท้ายก็เชลซีแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็หลังจากจบเกมมีอะไรกันบ้างครับ เริ่มด้วยสถิติที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็ค่า เอ็กซ์ จี หรือว่า Expected Goal ครับ โอกาสในการทำประตูเนี่ย แมนซิตี้แค่ ศูนย์จุดแปดหก ครับ แต่เชลซีเนี่ย หนึ่งจุดสองเก้า ซึ่งถือว่ามีโอกาสมากกว่าซิตี้ โดยที่อลันเชียเรอร์ครับ อดีตกองหน้านิวคาสเซิลออกมาสับแจ็คสันเละเลยครับ เขาบอกแจ็คสันเล่นได้น่าผิดหวังมากครับ เขาดูเล่นยากไปหมดในทุกๆจังหวะ โอกาสทั้งหมดคือโอกาสจ่อๆจ่อจริงๆครับ โอกาสถึงสามครั้ง เป็นวันที่เขาเล่นได้น่าผิดหวังจริงๆ ขณะเดียวกันก็มีสถิติที่น่าสนใจว่าเชลซีทำประตูไม่ได้ ใน ห้า เกมจาก หก เกมหลังสุดที่ลงเล่นที่เวมบลีย์ ส่วนพอชครับก็ตอบคำถามที่ว่าความพ่ายแพ้วันนี้มันยากที่จะอธิบายหรือเปล่านะครับพอชก็บอกว่ามันง่ายมากที่จะอธิบายครับ เราเสียประตูในช่วงเวลาที่ไม่ควรจะเสีย พวกเราดีไม่พอในการจบสกอร์ให้เฉียบคม พวกเรามีโอกาสเยอะมาก แต่เราไม่สามารถทำประตูได้ นอกจากนี้พอชยังบอกครับในโลกของฟุตบอลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำประตูให้เฉียบคมและอย่าเสียประตูวันนี้พวกเราเล่นได้ดีครับผมไม่สามารถพูดได้ว่าเราดีกว่าเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ยากในการเปรียบเทียบสิ่งที่เราให้ความสำคัญคือเราเล่นได้ดีและเราจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้ ขณะเดียวกันนะฮะก็พอชก็บอกว่าแท็กติกไม่ใช่ปัญหาครับตอนนี้คุณยังไม่รู้วิธีการจัดการสถานการณ์เหล่านี้พวกเราต้องใช้เวลาเพื่อความเพื่อการพัฒนาทีมต่อไป นอกจากนี้ครับแฟรงค์ลัมพาร์ดพูดถึงโคพาเมอร์ครับลัมพาร์ดบอกว่ามันน่ากลัวมากกับศักยภาพที่พาเมอร์สามารถพัฒนาได้ระดับของเขาที่แสดงออกมามันมหัศจรรย์มากๆนะครับผมต้องให้เครดิตที่เขาสามารถปรับตัวได้เร็วมาก ตัวผมเนี่ยยังต้องใช้เวลากว่าจะสามารถเล่นให้เข้าฟอร์มที่เชลซีเหมือนเขาเดินเข้าสู่ห้องแต่งตัวแล้วบอกว่าผมคือคนคนนั้นและผมจะนำชัยชนะมาให้พวกคุณเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดครับและจะพัฒนาไปได้เรื่อยๆ ขณะเดียวกันพอชก็ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงโคพาเมอร์ครับเขาบอกว่าโคพาเมอร์ดูเหนื่อยนะครับแต่ผมไม่คิดว่าจะมีปัญหาครับเราจะต้องตรวจดูในวันพรุ่งนี้หวังว่าคงไม่มีอะไรผิดปกติไปกว่าการที่เขาเหนื่อยนะฮะก็ดูเหมือนจะมีอาการล้านะฮะก็หวังว่าอย่ามีอาการบาดเจ็บแล้วกัน ขณะเดียวกันครับพอชก็ปฏิเสธที่จะเปรียบเทียบว่าทีมไหนทำได้ดีกว่ากันนะฮะระหว่างเชลซีกับแมนซิตี้เขาบอกว่าผมไม่สามารถพูดได้ว่าเราเป็นทีมที่ดีกว่าเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ยากในการเปรียบเทียบครับสิ่งที่สำคัญคือเราเล่นได้ดีและเราจะเก็บสิ่งนี้เอาไว้ นอกจากนี้พอชยังพูดถึงเกมต่อไปครับที่จะต้อง ออกไปเยือนทางอาร์เซนอลนะครับเขาบอกว่าหลังจากนี้เราต้องมีเกมที่จะต้องเจอกับทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างอาร์เซนอลเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมเช่นเดียวกับวันนี้ครับเราไม่มีเวลามากมายนักให้รู้สึกดีขึ้นและฟื้นฟูสำหรับเกมในวันอังคารผมรู้สึกดีที่ทีมของเรากำลังมีความพัฒนา ขณะเดียวกันพอชก็พูดถึงเรื่องของจุดโทษนะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีมุมมองที่ดีกว่าจากข้างสนามเพราะมันมองเห็นได้ยาก ขณะเดียวกันพอชก็พูดถึงบทสนทนานะครับที่คุยกับผู้ช่วยผู้ตัดสินจังหวะที่ควรจะเป็นจุดโทษเนี่ยเขาบอกว่าผมคุยกับผู้ตัดสินเพราะเคซุสเปเรสและทีมสตาฟบอกว่านั่นควรเป็นจุดโทษผมแค่บอกกับผู้ตัดสินว่าทำไมไม่ไปเช็คที่จอล่ะ หลังจากที่สิ่งที่ผมเห็นแต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องปล่อยผ่านนะครับก็สุดท้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นนะจังหวะดราม่าจุดโทษของแจ็คเกริชที่ไม่ได้นะครับ ขณะเดียวกันพอชก็พูดถึงว่านะครับ การแข่งขันในฟุตบอลยุโรปครับก็บอกว่าแน่นอนเราจำเป็นต้องชนะ ในแง่บวกเพื่อพยายามเอาชนะเกมลีกให้มากขึ้นและเข้าใกล้ในตำแหน่งการไปเล่นฟุตบอลยุโรป นอกจากนี้ฮะก็ มี Twitter นะฮะสักประมาณตีสี่ตีสามตีสี่บ้านเราครับ เตียโกซิลวาเนี่ยมีจังหวะดราม่าคือแกร้องไห้ในเกมนะครับหลังจากจบเกมนะครับแกร้องไห้โอ้โหแฟนบอลเชลซีเห็นแล้วเศร้าแทนแกออกมาทวิตครับ หลังจากนั้นนะฮะบอกว่ามันยากที่จะหาคำอธิบายความรู้สึกของผมในตอนนี้พวกเราขอโทษและเสียใจจริงๆครับที่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้พวกเราใส่ทุกอย่างที่มีลงบนสนามผมภูมิใจในทีมนี้ครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่ไม่เคยทอดทิ้งพวกเรานะครับ ก็นี่เป็นหลังเกมหลักๆนะฮะที่นำมาฝากกันเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมก็ไปดูได้ใน Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจมีฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเชลซีต้องการขายสเตอร์ลิงออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์ นอกจากนี้ก็มีข่าวเรื่องของเอ็นโซ่ เฟอร์นันเดสครับเขาบอกว่าแม้ว่าเอ็นโซ่เนี่ยจะกลับมาอยู่ในทีมชุดที่เจอกับแมนซิตี้ใน fa cup แต่การไส้เลื่อนอาจจะทำให้เขาต้องปิดฤดูกาลล่วงหน้าเลยนะครับเพื่อให้พร้อมสำหรับโคปาอเมริกาหลังจากฟื้นตัวประมาณสามสัปดาห์นะครับ ขณะเดียวกันมีเรื่องดีเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้เชลซีทีมหญิงครับบุกไปเอาชนะบาร์ซ่าได้ หนึ่งศูนย์ ครับได้ประตูจากเอรินคุตเบิร์กนะครับซึ่งเป็นประตูที่หยุดสถิติบาร์ซ่านะครับไม่แพ้ใครในบ้านแปดสิบหกเกมแล้วก็บาร์เซโลนาเนี่ยไม่แพ้ใครในบ้านตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ห้าปีแล้วนะครับที่บาร์เซโลนาไม่แพ้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นหลักๆนะฮะของการแถลงข่าวถ้ามีเพิ่มเติมไปติดตามได้ใน Facebook ของปาล์มสามบาทห้าบาทหรือว่าจะไปดูหลังเกมไลฟ์นะฮะไปดูย้อนหลังก็ได้ผมไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครมีความเห็นอย่างไรกับกรณีแฮนด์บอลของแจ็คเกริชลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับว่าเป็นแฮนด์บอลหรือไม่นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ